ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชัดเจน ทอยโผล่แซวจีน่ากลางไอจีแบบนี้ ดูออกนะว่าเป็นอะไรกัน ถูกชาวเน็ตจับตาในความสัมพันธ์อยู่ตอนนี้สำหรับคู่ของทอยประถมพงษ์เรืองใจดี และนักแสดงและนางแบบสาว อย่างจีน่าวิรายาภัทรโชคชัย ซึ่งก่อนหน้านี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ทั้งคู่นั้นถ่ายในสถานที่เดียวกัน โดยในอินสตาแกรมของจีน่าล่าสุดนั้นได้โพสต์ภาพของตนเอง พร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่า น่ารักเนาะ งานนี้หนุ่มทอยได้เข้ามาแซวคอมเมนต์ว่าให้คนอื่นเขาชมนะ เรียกได้ว่าหยอกล้อกันขนาดนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าทั้งคู่นั้นเป็นอะไรกันล่ะคะ